ก็ขอเจริญพรสวัสดียังนักเรียนและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนา ประจำโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่อง ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเพื่อการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ในสังคมอย่างสมานฉันท์ นะครับ ครูผู้สอนเหมือนเดิมก็คือตัวกับผมพระอาจารย์อนุพงษ์ใจปงนะครับและครูพี่เลี้ยงหรือว่าครูที่ปรึกษาโดยคุณครูปิยรัตน์โกมาศนะครับตำแหน่งครูผู้สอนประจำวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย ตัวชี้วัดนะครับก็คือส1.1 ป 4/7 ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือเพื่อการอยู่ร่วมกัน เป็นชาติได้อย่างสมานฉันท์ณที่นี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาพุทธนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เพื่อการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมอย่างสมานฉันท์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักธรรมที่1กันนะครับหลักธรรมที่1ก็คือพรหมวิหาร4พรหมวิหาร4เนี่ยเป็นหลักธรรมที่ขึ้นชื่อว่าผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมนี้นะครับจะได้เป็นเทวดาบนดิน ถามว่าเป็นเทวดาบนดินยังไงคือกลายเป็นผู้ที่ไม่มีความเบียดเบียนผู้อื่นนะครับรู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จัก การ วางเฉยต่อสิ่งที่ควรวางเฉยนะครับ ในความเชื่อของศาสนาพุทธเราเนี่ยมีในเรื่องของ ชาติหน้าใช่ไหมครับชาติหน้ามีจริงถ้าตายไปถ้าผู้ที่กระทำดีก็จะเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าผู้ที่ทำชั่วหรือว่าทำกรรมอันหนัก ที่เป็นกรรมที่ไม่สมควรกระทำเนี่ยก็จะเกิดในภพภูมิที่ ไม่ค่อยจะดีนะครับเช่นเดรัจฉานภูมิหรือว่าภพภูมิที่เป็นสัตว์ต่างๆหรือไม่ก็นรกภูมินะครับ นิรยภูมิต่างๆเนาะ ถามว่าคนไหนก็ตามนะครับที่อยากจะเป็นเทวดาเนี่ย ถามว่าไม่ต้องไปตายแล้วเกิดใหม่ก็ประพฤติตามปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมชื่อว่าพรหมวิหารสี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อได้ว่ากลายเป็นเทวดาอยู่บนดินแล้วนะครับไม่ต้องตายไปเนาะ ใครก็ตามที่ปฏิบัติได้ตามหลักธรรมสี่อย่างนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน 1เมตตานะครับเมตตานี่พระอาจารย์คิดว่าหลายๆคนนะครับน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วเนาะหรือว่าเคยคุ้นๆหูบ้างนะครับเกี่ยวกับเมตตา ความเมตตาคืออะไรเมตตาคือความรักใคร่ปรารถนาดี นะครับอยากให้มีความสุขอยากให้ผู้อื่นมีความสุข คิดทำประโยชน์แก่มนุษย์และสัตว์ทั่วหน้าก็คือมีความปรารถนาดีกับผู้อื่นนะครับมีความรักใคร่ปรารถนาดีต่อผู้อื่นและทำดีต่อผู้อื่นนะครับ ต่อไปหลักธรรมที่2อันนี้ก็คุ้นหูกันอย่างดีนะครับก็คือกรุณาเนาะ กรุณาคืออะไรกรุณาคือความสงสารคิดช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะครับในเมื่อเรามีความสุขแล้วหรือว่าเราพ้นจากความทุกข์แล้วเนี่ย เราก็จะมีถ้าเรามีความกรุณาก็คือเราเมื่อเราเห็นคนอื่นมีความทุกข์เช่นยกของหนักเอ่ยทุกข์ทางกายก็ดีทุกข์ทางใจก็ดีนะครับถ้าหากเราเนี่ยสามารถช่วยเหลือ หรือพอที่จะเป็นกำลังให้เขาได้ก็ พยายามช่วยเขานะครับนี่คือความกรุณานะครับ คือช่วยเหลือ เมื่อตัวเองพ้นทุกข์แล้วก็มีความกรุณาคือช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ด้วยตามกำลังที่เรามีนะครับตาม สิ่งที่เราช่วยได้นะครับ ต่อไปอย่างที่3ก็คือมุทิตา นะครับ มุทิตาคืออะไรมุทิตาคือความยินดีกับผู้อื่น เมื่อผู้อื่นได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยเมื่อเราเห็นเขาได้ดีหรือว่าเราเห็นเขามีความสุขแล้วเนี่ยเราก็พอยินดีกับผู้อื่นนะครับไม่ไปกล่าวติเตียนไม่ว่าร้าย ไม่ยินร้ายไม่อิจฉาเขานะครับนี่คือความมุทิตา ก็คือเมื่อเห็นเขายินดีเมื่อเห็นเขาได้ดีเราก็ยินดีกับเขานะครับที่เขาได้ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนและสัตว์นะครับไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นเฉพาะมนุษย์นะครับ ต่อไปอย่างที่4อย่างสุดท้ายก็คืออุเบกขานะครับ อุเบกขาหมายถึงอะไรอุเบกขาหมายถึงการปล่อยวางหรือว่าวางใจให้เป็นกลาง ไม่เอียงเอียงนะครับไม่เอ็นเอียงในความรักหรือว่าความชิงชัง ในเมื่อเราเห็นเขาได้ดีนะครับเราก็ยินดีกับเขาแต่เมื่อวันไหนเราเห็นคนที่เราสมมุติว่าเราไม่ชอบใจหรือ ผู้ที่ไม่ชอบใจเราเนี่ย ล้มนะครับหรือว่า เขาเกิด ความทุกข์ใจเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมนะครับไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมหรือว่าไปทำร้ายจิตใจเขา ทำร้ายร่างกายเขาไม่ว่าจะด้วยทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีหรือว่าคำพูดนะครับหรือว่าทางใจก็ดีนะครับให้วางใจให้เป็นกลางเขาได้ดีก็ดีกับยินดีด้วยกับเขาเขาไม่ได้ดีก็ ช่างเขานะครับอย่าไปทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าอย่าไปซ้ำเติมอะไรเขาเลยนะครับนี่ก็คือพรหมวิหารสี่ ธรรมสี่อย่างที่ขึ้นชื่อว่าผู้ปฏิบัตินั้น ถ้าใครปฏิบัติได้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเทวดาบนดินนะครับไม่จำเป็นต้องตายแล้วไปเกิดในภพภูมิหน้าไปเกิดเมืองสวรรค์แล้วจะกลายเป็นเทวดาจะกลายเป็นพรหมไม่ใช่นะครับ นี่คือความหมาย และก็จำแนกในส่วนของพรหมวิหารสี่นะครับ ต่อไปเรามาดูหลักธรรมต่อไปกันเนาะ หลักธรรมที่สอง ขึ้นชื่อว่าเป็นหลักธรรมสุดท้ายของชั่วโมงนี้นะครับก็คือ สุจริตสาม สุจริตสามคืออะไรสุจริตสามก็คือหลักธรรมที่มุ่งเน้นให้เอื้ออาทรต่อผู้อื่น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความช่วยเหลือกับผู้อื่นนะครับเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขเป็นหลักธรรมที่เอาไว้สำหรับการใช้ประกอบชีวิตดำรงชีวิตในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ ประกอบด้วย3อย่างมีอะไรบ้าง 1. กายสุจริตนะครับ สุจริตกายสุจริตเรามาแยกคำก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์จะแยกคำให้ครับกายก็ตรงตัวก็คือร่างกายของเราสุจริต สุจริตหมายถึงการประพฤติดีหรือว่าประพฤติชอบนะครับสุจริตจริตหมายถึงการประพฤตินะครับสุหมายถึงความดีความงามนะครับ กายสุจริตก็รวมกันก็กลายเป็นว่า กายประพฤติชอบดีงามในทางกายด้วยกายก็ได้นะครับ การสุจริตคือความสุจริตทางกายทำสิ่งที่ดีงามถูกต้องด้วยกายไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนผู้อื่นไม่ใช้กายของเราเนี่ยไม่ไปทำร้ายผู้อื่นนะครับไม่ไปเบียดเบียนทุบตีหรือว่าทำให้ผู้อื่นเนี่ยลำบากกายและลำบากใจนะครับ นี่คือข้อประพฤติของสุจริตที่พระอาจารย์ย่อมาให้จับใจความให้เข้าใจกันนะครับ กายสุจริตผ่านไปแล้วอย่างที่หนึ่งนะครับต่อไปอย่างที่สองก็คือวจีสุจริต วจีสุจริตคืออะไรวจีสุจริตก็คือความสุจริตทางวาจาเหมือนเดิมตะกี้นะครับสุจริตก็คือ การกระทำที่สุจริต วจีหมายถึงวาจาหรือว่าคำพูดนะครับ การกระทำความดีด้วยการพูดด้วยวาจานะครับ ก็คือเว้นจากการพูดเท็จนะครับเว้นจากการพูดทำร้ายจิตใจผู้อื่น นะครับเว้นจากการพูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นนะครับคล้ายๆกับศีลข้อ ที่เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นศีลข้อ5ถ้าเป็นศีล5ข้อ ข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ข้อที่2ห้ามลักทรัพย์ข้อที่3ห้ามอะไรครับ เล่นชู้นะครับถ้าเป็นของศรัทธาชาวบ้าน ข้อที่4ห้ามพูดเท็จตรงกับศีลข้อที่4นะครับข้อที่5ก็ห้ามเว้นจากการดื่มสุราเมรัยนะครับเว้นจากการดื่มสุราอะไรต่างๆเมรัยต่างๆที่เป็นสารเสพติดนะครับสิ่งเสพติดทั้งปวงเนาะ ข้อวจีสุจริตเนี่ยก็คล้ายๆตรงๆกับศีลข้อที่4นะครับ ของ ฆราวาสนะครับที่เป็นศีล5ข้อเนาะ เว้นจากการพูดเท็จพูดโกหกพูดหลอกลวงหรือว่าพูดทำร้ายจิตใจผู้อื่นนะครับต่อไป สุจริตข้อสุดท้ายนะครับคือมโนสุจริต มโนหมายถึงอะไรมโนก็หมายถึงจิตใจนะครับสุจริตก็คือการกระทำจิตใจให้ดีงามถูกต้องหรือว่าด้วยใจก็ตามนะครับ คือไม่คิดมุ่งร้ายกับผู้อื่นนะครับไม่ไปคิดมุ่งร้ายไม่ไปคิดจิตอาฆาตแก่ผู้อื่น ทำใจให้สบายทำใจให้เป็นกลางนะครับ ถ้าเขา ว่าเราก็ดี หรือว่ามีผู้ที่ทำร้ายจิตใจหรือว่าทำร้ายร่างกายของเราก็ดีนะครับถ้าหากเว้นได้ในการอาฆาตพยาบาทกับผู้อื่นให้เว้นเสียนะครับ อย่าไป อย่าไปเบียดเบียนเขาตอบเลยนะครับ ให้พยายามเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นเนาะ ไม่ทำร้ายจิตใจไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีนะครับ สามอย่างนี้สรุปง่ายๆก็คือให้เราเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายผู้อื่นก็ดีการพูดว่ากล่าวการทำร้ายร่างกายการทำร้ายจิตใจไม่ว่าจะเป็นด้วยกายนะครับไม่ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น1เนาะ2ก็คือ วจีไม่ไปทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดนะครับ3มโนสุจริตไม่คิดมุ่งร้ายอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นด้วยใจนะครับ3อย่างนี้ก็คือสุจริต3อย่างที่ ท่าน ผู้ชมหรือว่านักเรียนนะครับหรือว่าใครก็ตามที่นำ หลักธรรมเหล่านี้เนี่ยที่พระอาจารย์พูดออกมาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นพรหมวิหาร4ก่อนหน้านี้แล้วก็สุจริต3เนี่ยไปประพฤติปฏิบัติ ในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคม และ ในประเทศได้อย่างสันติสุขนะครับไม่เกิดความพยาบาทเบียดเบียนต่อคนอื่นเนาะ ในส่วน ของเนื้อหาก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปเรามาดูใบงานนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพระพุทธศาสนา ใบงานของเราคือใบงานที่12นะครับ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเขียนผังความคิดเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา นะครับว่าพรหมวิหาร4นะครับ คืออะไรอย่างที่พระอาจารย์อธิบายมาคืออะไรนะครับประกอบด้วยเมตตาเมตตาคืออะไรนะครับให้อธิบายมา กรุณาคืออะไรให้อธิบายมานะครับมุทิตาอุเบกขาคืออะไรก็ให้อธิบายมา เนาะ อย่างที่สองก็คือสุจริต3เหมือนเดิมครับเหมือนข้อแรกก็คือสุจริต3คือทำอะไรนะครับเป็นธรรมยังไงเป็นธรรมชนิดไหน เนาะประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยกายวจีมโนกายวาจาหรือว่าใจนะครับ กายไม่ทำอะไร นะครับให้อธิบายมา วจีสุจริตคืออะไรให้อธิบายมา มโนสุจริตคืออะไรให้อธิบายมานะครับ ถ้าหากใครนักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วก็ให้ ถ่ายรูปนะครับตกแต่งให้สวยงามด้วยนะครับผลงานถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มวิชาพระพุทธศาสนา ประจำห้องใครห้องมันนะครับ ประจำชั้นใคร อยู่ห้องไหนก็ส่งห้องนั้นนะครับจะได้ง่ายต่อการตรวจแล้วก็เช็คงานเนาะ สำหรับ วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอเจริญพรและสวัสดียังนักเรียนและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ เจริญพร